หนังควายพี่น้อง อ๋อ แข็ง
แล้วกินถ้าเป็นคนลาวก็
ทาเกลือนี่แหละย่างเลย
ทาเกลือแล้วย่างแล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวเนาะ
จะให้พ่อไปย่างพ่อแกจะกินไง
ก็รู้แล้วหมายถึง
เอาไม้เคลียร์ก่อนสิ
ถ้าคนลาวเขาไอเนี่ย
อ้อมเลยดิ
แถวบ้านมีไหมล่ะ เอาไปย่างเกลือแล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวอ่ะมึงเห็นไหม
เนี่ย
โอ้กว่าจะได้กิน โอ้โห
หายหมด เนี่ยมันออกจากรังกันดิ
ไปทำอะไรกินมา
ขวดน้ำมาให้
เอออยากกินน้ำหรือเอาน้ำมาให้กินหน่อยเลย
อะไร
เอาน้ำมาให้กินหน่อย
น้ำอะไร
น้ำเปล่าอะไรเอาไปเถอะ
ก็ยังไงข้างหลังอ่ะหยิบมาอย่าไปแช่
อือหือ แขวฮักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย สมกับอยากนั่งบริกินประมาณ6 ปีเกือบ7 ปีแล้วพี่น้อง ตอนนั้นยังจัดฟันอยู่พี่น้อง ยังดัดแขวอยู่เนาะกินบ่ได้ ถอดแขวออกมาเป็นปีแล้วพี่น้องหากสิได้กิน เป็นหนังไฟเชียงใหม่ เอามาจากบ้านเป็นเดือนอะไรพี่น้องหากสิได้กิน <laughs> แข็งขนาด เออ แขวบอดี้นี่แขวหักได้พี่น้องเอ้ย พอมาไหว เอาพอทำได้อยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนางสิไปแกล้งเฮ็ดต่อพี่น้อง ไปกันเลย
ได้บดเลยเด้อ ได้บดเขียวเลยเด้อ ได้บด
กินนี้จะล้างอันนี้ให้เขา
ว้าว
ใช้ใหญ่เลยล่ะ
ไม่เอา
ไอ้
มันร้อนอ้องเย็บอ้องเร็ว เย็บออกก่อนครับ เดี๋ยวอาทำเสร็จค่อยกิน
ดิวดิว
เอ๊ะ เอ๊ะ เจ๊ เจ๊ จัน
ใส่เยอะไปเปล่าผักอ่ะ
หมดเลย
เอ้ยจับมา จันมา
คนด้วย
จันมา จัน เอ้ย
อ๋อ แป๊บนึงครับ
จัน
ดันลงก็พอแล้วพี่โอ
จัน หยุด เจ๊ เจ๊กว่า
มามามา เร็ว
ไปไหนไม่รู้คือไม่เก็บ ว่าไปวัดไปวัดแต่ จะไปไหน
มา พี่น้องจ๋า แกงเห็ดเฮากันแล้วเรียบห้อยพี่น้อง อุ้ย
เดี๋ยวก็หกดอก
เนี่ยหกแล้วยายไม่ทัน มาพี่น้องแซ่บๆน้ำนางกับยาย แกงเห็ดรวมเม็ด ยายมา
แกงเห็ดรวมเม็ด
ใช่จ้ะ ยายมาใกล้ๆมา ชิมตักชิมยัง กินลองตักยังยาย
ชิมแล้ว
เป็นไงแกงลาว
แกงลาว
ผ่านไหมยาย มันไม่ช้อนกับอันเลย
<laughs> ยายกินตั้งนานเลยเว้ยอิ่มแล้ว นั่งกินตั้งนานแล้ว
กินตั้งนานแล้วกินข้าวเปล่าๆนะ
กินข้าวกับเกลือ
กินข้าวอะไรนะ
เกลือ
เกลือ
อีนางเปิดให้ลื่น
ไม่ห่างหรอกยายหนูว่า
มันจะกินหมดไหมน่ะตัก
ไม่หมด ยายช่วยหนูกินด้วย
ผมบอกว่ายายอิ่มแล้ว ถ้าเขามาทิ้งให้หมาด้วยนี่ เขาตักทีเดียวก็มันหมดหรอก
ยายต้องตักแกงเห็ดเยอะๆยาย ยายจะไม่กินแล้วเหรอ
ยายน่าแล้ว
โอ้โห
นั่งกินตั้งนานแล้ว ตั้งหนูก็ตั้งเก่ง
หืม หิวอ่ะสิ
หนูจะกินโหลด
อุ๊ยวันนี้อากาศดีมากเลยยาย ลมอะมีลมอะเย็นอะ
อืม อืม
ข้าวเยอะเกินพี่หัวตักให้หนูอะ
กินในมื้อนั่นแหละ
ไม่เหมือนของยาย
อืมให้หมาน
อะ
อืม
หมดแค่นี้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง หยุด แต่มาแกงเห็ดอยู่ห้องอ้าย แกงสู่ยายกินยายบอกยายกินอิ่มแล้ว ยายพี่ติ๋มนอนใช่ไหมยาย
ไปธุระ
เอาเหรอ
อืม
ไปใครอ่ะ
ไปกับทุนยายเจ็ก
อ๋อ <laughs> รอนานใช่ไหมยาย
<laughs>
ยายคิดถึงบ้านไร่ไหมนะ
เฉยๆคิดถึงได้ก็ไปไม่ได้ไม่มีวัน มันอยู่ไม่ได้หรอกลูกเอ้ยมีแตนก
อยู่คนเดียวเนาะ
ทำรังทำอะไรเต็มไป
อืม ยายได้ขายมันตรงนั้นอะ
เสียงอะไรเสียงรถที่เสียงอะไร
เสียงรถ ยายก็เก็บไว้นั่นเหรอ
อืม เก็บไว้งั้นแหละ
เก็บไว้ก็ดียาย
อืม
ตอนข้างหน้ามันอาจจะแบบ
โอ้ยตักเข้ามาพอจะกินหมด
เดี๋ยวมาเนี่ยมานั่งเนี่ย
ตาย
มา เอาถ้วยมาเดี๋ยวอาตักให้
มาที่กินได้หรือ
ร้อนครับ
มันจะเอาอะไร
เห็ด
อ๋อ
ครับดิบอกครับก่อนครับ เอามือตักเอาช้อนตักเอาครับ ตักเหมือนอาเนี่ย
ช้อนตักกิน
อร่อยไหม
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
อร่อยไหม
เก่งลุกไปเอาน้ำมาไว้ ไปเอาน้ำมาไว้เร็วๆเออไปเร็วๆ
ครับ นั่งลง เดี๋ยวมาทางนี้มานั่งนี่ก่อน เนี่ยจะได้เห็นในโทรศัพท์อ่ะ อ้าว นั่งพื้นเนี่ยครับ
นั่งตามลูกนั่งตาม
เออ
มันกินข้าวมันเหยียดขานั่นน่ะมันเหยียดไม่ได้
พูดดังๆอร่อย
ตาเก็ตให้ร้านนี้ก่อน มันชอบนี้
เลย อ่ะ กินอันนี้
ลูกขวดเมื่อไหร่ปะ
รางวัลเยอะ
น้องแป้งมันเอาถุงไปไว้ไหนเมื่อได้ไม่ใส่ขวด
ใคร
ถุงยาง
ร้านก็อยากกินน้ำพี่น้อง
เยี่ยม
อ๋อเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
พอดีกับข้าวมื้อเย็นก็พอดี
อร่อย อร่อยครับ เฮ็ดเวียกเทื่อนี้กะมาเฮ็ดแกงเห็ดสู่ยายสู่อ้ายกินเนาะแต่บ่มีไผกินนำเขากินข้าวอิ่มเบิดละ ถ้านางแกงเพื่อสิได้กิน ช่วงนี้นางก็เฮ็ดเวียกหนักพี่น้อง ตื่นแต่เช้าก็เลิกเวียกก็5 โมงแลงแหละ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป บ่ค่อยกลับไปหาพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดกะ เป็นกำลังใจให้นางให้เด้อสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือว่าพี่น้องทั้งหลายเดี๋ยวนาง อิ่มอ่ะ พี่เบิร์ไม่กินกับหนูอ่ะ
ยังอิ่มข้าวอยู่เลย
ออกกล้องก็ได้
บอ
<laughs> โอ้ย อิ่มหลายพี่น้อง สำหรับกินคนเดียวนะ ยายก็กินน้อยเดียวหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง กับการหยุดเวียกหนึ่งมื้อเนาะ ไม่ยังหลายเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนางก็จะขอตัวปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยฝากพี่น้องทุกคนติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นางเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนำเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องว่านางสิไปเฮ็ดคลิปเอียงพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย